ขออนุญาตจัดทรงกล้องก่อนนะครับ
เปิดเปิดยัง
บ่เอาเด้อเอาแบบไม่เอาเด้อ
เปิดไลฟ์ดูก่อน
เออเดี๋ยวเปิดไลฟ์เจ้า เป็นยังไง
ทดสอบ
แบบไง มะนาวห้าปีตกเดือนละเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูกัน แย่โปรระเบิด ฮะ
ทดสอบทดสอบนะครับ ทดสอบการไลฟ์นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะเข้าไลฟ์กันนะครับ
ห้าปีตกเดือนละเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน สวัสดีครับหนึ่งสองสามฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ก็เดี๋ยวให้พี่อู
ได้ได้ได้
โซโล่ไปก่อนนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะเข้าไลฟ์กันนะครับ
สวัสดีครับหนึ่งสอง
อ่ะ มาแล้ว
มามามาเสียงเสียงมาเสียงเสียงมาครบเสียงมาครบ
สามท่านแล้วนะครับ โอเค สามท่านแล้วนะครับ ตอนนี้
เสียงถือว่าชัดมากๆ
โอเคได้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมันกล้องมันต้อง ขยับมานิดนึง
ช่วงนี้
โอเค คนละครึ่งละ สามท่านแล้วนะครับตอนนี้
ถือว่าชัดมากๆโอเค
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
พบกับ
วันนี้
พบกับ
แจ้โปรระเบิดนะครับ แล้วก็พี่อู
Go Forward ครับ
อ่าสองช่องนะครับ
วัน
วันนี้มามีกันนะครับผม
วันนี้ขอฟีเจอริงกับช่องน้องแจ้นิดนึงนะครับ
ได้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ
ครับ
ตัวงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ตอนนี้มี
อือฮึ
โปรโมชั่นอะไรนะครับ แล้วก็
อืม
มีแคมเปญอะไรช่วงนี้นะครับ
อ่ะ ได้เลยได้เลย
อ่ะพี่อูช่วงนี้งานมอเตอร์โชว์ของเราโตต้าเป็นยังไงบ้างบูธโตต้าเรา
โอ้โหอันนี้ต้องต้องบอกก่อนเลยว่าที่เราลองสำรวจดูมานะช่วงในวันที่ตั้งแต่เปิดงานจนวันที่ต้นเดือนเมษา
ครับ
ยอดโตโยต้าอันดับหนึ่งแล้วนะครับ
โอ
ยอดจอง้
ยอดจองอันดับ
ระดับสี่พันห้าร้อย คันขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้
อ่า สี่พันกว่านะครับ
ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะผมบอกเลย
เรียกว่าปีนี้
ก็ยังรุนแรงอยู่
เปิดขึ้นมาก็ถือว่า
การจองถือว่าหนักหน่วงอยู่นะ
การจองโอเคเลยนะ ใช่ครับพี่อูคือ
อจองดีจองดีมาก
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตัว อ่างานมอเตอร์โชว์
อือฮึ
ตอนเนี้ยยอดจองของโตต้าเป็นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้มาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เหลืออีกแค่สองวันนะครับก็จะสิ้นสุดงานมอเตอร์โชว์แล้วนะครับ
ถูกต้อง อืม ถูกต้อง
แต่ส่วนเดือนนี้นะครับของเรานะครับ
ครับ
ตอนนี้ของเราก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องอยู่งานมอเตอร์โชว์ของเราก็มีเหมือนกันนะครับโปรโมชั่นของเราใช่ครับพี่อู
แน่นอน ไม่จำเป็น ใช่ ซื้อที่ไหนก็ได้ เดินเข้ามาโชว์รูมเลย
คือ คือโปรโมชั่นของเราเนี่ยมี
อือฮึ
ถึงดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
มาเลย
อ่าเหมือนกันกับงานมอเตอร์โชว์เลย
เริ่มต้นด้วยตัว
ใช่
Yaris Ativ นะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota รถเก๋งเล็ก
นี่นะครับ
subcompact ที่ขายดีมากๆของเราณวันนี้นะครับ เป็นรถเก๋งสี่ประตูแนวซีดานนะนะครับ แล้วก็ทรง fastback ที่เป็นเหมือนพวกรถแบบยุโรป
ใช่ครับพี่อู
ทรงที่เป็นรถแบบแนวอารมณ์คล้ายๆพวก Honda Civic หรืออะไรประมาณนี้เลย
ใช่ใช่ใช่
บอกเลยว่าหล่อแล้วออปชั่นแน่นๆ แล้ววันนี้นอกจากความสวยงามออปชั่นแน่นๆแล้ว
ครับ
ก็ยังมีโปรโมชั่นที่แน่นเช่นกัน
อ่าพี่อู
นี่สำคัญไหมสำคัญไหม
ใช่สำคัญเหมือนกันครับ
เอ อเอาแจ้บอกซิว่ายังไงโปรดีไหมยังไง
ก็ ต้องบอกว่าตอนนี้โปรโมชั่นของเรานะครับในการจัดตอนนี้ดอกเบี้ยก็คือเหมือนกันเลยกับงานมอเตอร์โชว์
จ้ะ จ้ะ โอ้โห โอ้โห
คือลูกค้าไม่สะดวกเข้าไปดูงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับผม
สามารถที่จะติดต่อกับเราได้
ใช่
อ่าจองกับทางเราได้นะครับ
ที่โชว์รูมเลย
หรือติดต่อที่ศูนย์ใกล้บ้านเราก็ได้
ใกล้บ้านใช่ครับ
อ่าตอนนี้ต้องพูดถึงก่อนว่าในสถานการณ์ตอนนี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์แผ่น
ครับ โอ้แผ่นดินไหวเนาะ
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาที่อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ
อ่าใช่ใช่ จริงๆตกใจนะได้ดูข่าวก็ตกใจเหมือนกัน
อันนี้ก็ เราก็ได้รับคือเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับอันนี้ผมอยู่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
เราก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้มากเหมือน
อ่า
เหมือนกทมหรือกรุงเทพเรานะครับผมใช่ในเขตกรุงเทพก็อาจจะโดนหนักกว่าเพราะว่าตึกสูงเยอะนะครับ
ในเมืองในปริมณฑลนะ หนักหนัก เราเห็นภาพข่าวนึกว่าเขาเอามาตัดต่อ <laughs> นึกว่าตัดต่อเอออันนี้
โอ้ก็น่ากลัวนะ <laughs> อันนั้นน่ากลัว อ่าดูจากสัมภาษณ์ข่าวหลายๆที่แล้ว แต่ว่าในสืบเนื่องตรงนี้นะครับของเราก็ไม่ได้เป็นปัญหานะครับกับการขายรถของเรา
ครับผม ไม่ยังดำเนินต่อยังดำเนินต่อ
คือ ใช่ครับยังเนินดำเนินการต่อนะครับ ยังขายเหมือนเดิมนะครับ
ยังบริการดูแล
ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อเราได้นะครับ
ใช่
ดอกเบี้ยตอนนี้ Fortuner นะครับอยู่ที่ต่ำสุดเลยนะครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้นเลยนะแปด
ศูนย์จุดแปดเก้า
อ่าศูนย์จุดแปดเก้าใช่ใช่ครับ
เริ่มต้นที่ดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขผ่อนสี่ปีเนาะ
ถูกต้องครับ
สี่สิบแปดงวดนั่นเอง
ใครอยากขี่ Fortuner แล้วราคาก็ไม่สูงด้วยนะ
โอ้ผมบอกเลยตอนนี้
อ่า Fortuner
ดอกเบี้ยถูกค่ะผมลองคำนวณให้ลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รุ่น Leader G นะ
ครับ
ถูกมาก สองหมื่นเก้าพัน
จะ โอ้
สี่ปีนะนี่คือลดราคาล้านสี่นะเออ
โอ้ ถือว่าถูกมากๆเลย
เห็นไหม
แล้วก็ในในตัวเนี้ยที่ตัวเปิดตัวใหม่อ่ะราคามันแค่ล้านสามเองล้าน
ครับ ครับ โอ้ล้านสองสามเก้า
ล้านสอง ฮะล้านสองสามเก้านะครับ
เห็นไหม
ตัว
Leader S
Leader S นะครับผมก็เรียกได้ว่าใครที่ชอบรถ
อ่า สไตล์ เอส ยู วี
อ่า เอส ยู วี Fortuner อยากขี่
ถูกต้อง
Fortuner
อ่า
สไตล์ผู้บริหารนะครับ
ถูกต้อง
จัดได้ แล้วก็ใครชอบแต่งรุ่นนี้เลยแนะนำอ่าใช่ครับ
จัดได้ เออจริง เพราะว่าออปชันเขาทำไว้เนี่ยเผื่อพวกคนที่ชอบเอาไปแต่งจัดทรงจัดอะไรเปลี่ยนล้อ
ใช่ครับพี่อู
นะ เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้เลย หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน คุณได้ Fortuner แล้วนะ
ใช่ครับ แล้วออกกับเรานะพี่อูผมอยากจะบอกว่าเราจัดเต็มให้ในชุดแต่งเลยนะครับ
เป็นไง เฮ้ย เต็มเลยนะเต็มเลยนะ
เต็มครับจัดเต็มให้เลยนะครับ
เอ อ
ตัวนี้ปกติรถตัวนี้มันจะไม่มีพวกฝาท้ายไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ย
ครับ อ๋อใช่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 
เราจัดให้ได้เลย
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เบาะหนัง
จริงหรือเปล่า
เราจัดให้ได้เลย
โอ้โห
ใช่ครับ ถ้าออกกับเรานะ ติดต่อเรามาได้นะครับ
อ่า โอ้
อ่ะ
สุดยอด
มาเข้าเรื่องนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ตอนนี้ก็งานมอเตอร์โชว์อีกสองวันก็จะสิ้นสุดแล้วนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แต่คราวนี้ใครที่อยากจองรถในช่วงนี้นะครับผมแนะนำเลยืว่าใครอยากได้รถเร็วให้สั่งจองเลย
อ ม อืม
เพราะว่างานมอเตอร์โชว์ สี่พัน กว่าคันแน่นอน้ว่า
โอ ผลิตกันบอกเลย
ใช่ มันต้องรอรถอีกนานใช่มันต้องรอรถอีกนาน
ขึ้นลายไม่ทัน ถูกถูก
แต่ถ้าใครจองในช่วงนี้มีโอกาสที่จะทัน หรือใครที่จองก็อาจจะได้รับรถเลย เพราะว่ารถมีในสต็อก
ถูกบางทีรถมีในสต็อก
ในบางรุ่น
อ่า
น่าใช่ครับ
เพราะเขาดูจากยอดการจองที่เยอะเขาจะผลิตรอรุ่นพวกนั้นเลยเขาดูการจอง
ถูก ถูกครับเพราะว่า แน่นอนมอเตอร์เขาก็จะดู area ทั่วประเทศเลย
อ่า ใช่แล้ว
ถ้ารถไม่มีเขาก็จะดึงให้ลูกค้า พยายามดึงให้ลูกค้าให้เร็วที่สุดไม่ให้รถค้างสต็อก
อ่า
เพราะว่ารถโตต้าของเราแทบจะไม่มีค้างสต็อกเลยอะต้องพูดอย่างนี้ว่าไม่มีเลย
เห็นไหม เออ ก็ต้องพูดจริงๆว่าเป็นอย่างนั้นนะครับอ่า
ใช่ครับ ไม่มีเลยค้างสต็อกนะครับ
ก็ถือว่าเป็น
น้อยมาก
รถที่เขาเรียกว่าคู่บ้านคู่เมืองคู่ประเทศไทยเรามา ห้าหกสิบ ปีอย่างเงี้ย
หกสิบปีแล้วครับผมเนี่ยหกสิบ
นะศูนย์บริการสี่ร้อยห้าสิบ
หก
กว่าแห่ง
ใช่ใช่
ปลอดภัยครอบคลุมแล้วก็อุ่นใจเนาะ
ใช่ครับ
ไปอยู่จังหวัดไหนคุณก็สามารถเข้าสู่บริการจังหวัดนั้นได้เลย
ใช่ครับพี่อู
มีแทบทุกอำเภอมั้ง
มีดิ
โอ้โห
ทุกอำเภอเลยแหละ
เยอะ เยอะไปไหนก็เห็น
พี่อูต้องบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่อูผมอยากจะบอกว่าอ่าตอนนี้นะครับในเรื่องของตัวกระบะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องตัวกระบะนิดนึงนะครับ
อ๋อ อ่าได้ได้โยกมากระบะนิดนึง
ใช่ครับ ตัวกระบะตอนนี้ของเรานะครับ คือจริงๆไฟแนนซ์ในช่วงนี้เขาจะออกออกรถยาก
เออ
ปล่อยสินเชื่อยากจริงๆใช่ครับ
ตั้งแต่ช่วงปีก่อนเลยมั้งเนี่ย
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วในตัวกระบะสี่ประตูเนี่ย
อือฮึ ครับ
คือกระบะทุกรุ่นแหละ แต่ว่าเน้นสุดๆเลยคือสี่ประตู
คือสี่ประตูครับ
จะออกรถยากมากนะครับลูกค้าอาชีพต้องชัดเจนจริงๆ
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่คราวเนี้ยจังอ่าเดือนที่แล้ว
ครับ
ผมปล่อยไปคันหนึ่ง
อ่า
อันเนี้ยเป็น case study เลยเป็นเคสแรกที่เราเจอลูกค้าไม่ขออ่าขอตัว
เออ
statement ไม่ได้นะครับคือเขาทำงานใช่ครับ
เออที่ทำงานเขาไม่ให้ใช่ไหม
คือเขาทำงานบริษัทแหละ มีที่ทำงานจริงชัดเจนแหละครับแต่ว่าเขาขอ
อ่า
statement ไม่ได้ ตัวเนี้ยเราก็ยังทำอนุมัติมาได้
เนื่องจากบริษัทเขาเนี่ยไม่อยากให้ มีการสร้างภาระนู่นนั่นนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ผมก็เลยงง เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอ เกิดมาเพิ่งเคยเจอ
<laughs> ใช่ก็ เป็นเคสแรกแต่เราก็ทำอนุมัตินะ
เคสนี้เหมือนกัน อนุมัติแล้ว
ใช่แล้วใช้เวลาสองวันนะครับในการอนุมัติ
ก็ส่งมอบไปแล้ว เร็วมาก เร็วมากผมบอกเลยเร็วมาก
เร็วมากใช่ไหม อ่า
ลูกค้าไม่ได้แน่นปึ๊กนะ แต่ก็ไม่ได้แย่ แต่ถามว่าเราเจอเออสถานการณ์ที่ไม่มี statement ฮะ แล้วไฟแนนซ์ก็งงฮะ statement ยังไงเอาออกมาไม่ได้
อ่า
เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับงงไปหมดเลยเหมือนกัน
เออใช่ใช่แต่เราก็ทำอนุมัติมาได้ แล้วลูกค้าก็รับรถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ happy heading เลยบอกเลย
ใช่ครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าในเรื่องสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็มันจะทำให้ไฟแนนซ์เนี่ยมีมีความเขาเรียกว่าตั้งการ์ดสูงขึ้น
โอ้ตั้งการ์ดครับ
อ่า
ตั้งการ์ดจริง
การอนุมัติสินเชื่อของรถกระบะเนี่ย
ๆ เงื่อนไขสูงขึ้นอ่ะ
พิจารณาสูงจริงๆใช่ครับ
เงื่อนไขเงื่อนไขสูงโดยเฉพาะยิ่งสี่ประตูยกสูง
แต่คราวเนี้ย อ่าตอนเนี้ยถ้าเราดาวไม่มีคนค้ำเนาะต้องบอกว่าอย่างนี้
อ๋อ
ตอนเนี้ยเรามีโครงการมานำเสนอลูกค้าค่า
อ่า ใช่ใช่วันนี้เรามีวันนี้เรามี
ค่า หาคนค้ำไม่ได้จริงๆนะครับ แต่เราอยากออกรถเราอยากมีรถใช้งานนะครับ ก็เน้นใช้งานเนาะพี่อู
ใช่ เน้นใช้งานจริงๆครับ
ในพวก
แคมเปญพิเศษ
อ่าตัวเนี้ยมันจะมีตัวตัวโครงการอะไร
กระบะพี่มีคลังค้ำครับผม
อ่ามีคลังค้ำนะครับคลังนะ
<laughs> ก็คือ รัฐบาลเนาะ
ใช่ครับ
รัฐบาลเป็นคนจัดโปรนี้ให้เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของคนที่ไม่มีคนค้ำประกันนะ
ถูกต้องครับผม
สำหรับคนที่ทำกิจการไม่ว่าจะ เอส เอ็ม อี หรือประกอบอาชีพอะไรก็ตามที่อยากเอารถไปใช้งานอ่ะแต่ไม่สามารถมีคนค้ำได้อ่ะ
ใช่ครับอยู่ หาคนค้ำไม่ได้ เอาง่ายๆหาคนค้ำไม่ได้
ถูก
เรามีทางออกให้อ่า
นี่แหละคือทางเลือกที่ดีที่สุดและเป็นทางเลือกสุดท้ายของคุณที่คุณจะได้รถละ
ถูกต้องครับ ใช่ใช่ครับ
<laughs> อาจจะมีเงื่อนไขยังไงมี
เงื่อนไขนะครับ อันนี้ชื่อโครงการก่อน บอกชื่อโครงการเมื่อกี้
เออยังไม่ได้บอกชื่อชื่อเลยอะบอกหน่อย
ตัวย่อของมันบคสเอ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยอันนั้นต้องไปตรงชุมแพแล้วบขส
<laughs> เอาเหรอ ไม่ใช่อะไรนะ
อ่าเป็นบยสนะ
อ่าบยสนะครับ เป็นโครงการที่เข้ามาช่วยค้ำให้เรานะครับ
ใช่ใช่
ลูกค้าที่ไม่มีคนค้ำจริงๆ หาคนค้ำไม่ได้ ตัวเนี้ยเขาจะมีเหมือนกับอ่า
ครับ
เป็นคนค้ำให้นะครับโดยที่เงื่อนไขของเขาเนี่ยอ่าลูกค้าเนี่ยต้องมีเอกสาร
ถูก อ่าเอกสารการเงินการจ่ายภาษี
อ่า เอก ใช่ครับ เอกสารการเงิน เอกสารการจ่ายภาษีส่งเรื่องเข้าไปประมาณสามวันอันเนี้ยจะจะใช้เวลานิดนึงนะครับ
ใช่ ประมาณสามวันนะ
เพราะว่ามันมันจะหลายขั้นตอนอยู่
อ๋อ ต้องรอเขาว่าอนุมัติให้เราไหมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือส่งไปสามวัน
อ่า
อนุมัติเข้ามาเนี่ย
รอเซ็นไฟแนนซ์
ก็รอให้ไฟแนนซ์อนุมัติอีกทีหนึ่ง
อนุมัติเลย อ่า
พออนุมัติไฟแนนซ์อนุมัติแอปพูฟมาแล้วก็รับรถได้เลย
ครับผม โอ้ไม่ธรรมดา
อันนี้คือไม่ต้องมีคนค้ำนะ กรณีนี้ไม่มีคนค้ำ
อ่า
ใช่ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเงื่อนไขถ้าใครคนไหนสนใจลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ
ครับ
เข้ามาคุยกับเราได้
อ่าใช่ใช่
ตัวนี้เรามีทางออกให้นะครับ
ถูกต้อง
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ในการช่วยลูกค้า
อีกหนึ่งโปรดี
อ่าใช่ครับ เป็นการช่วยลูกค้าให้ลูกค้าเนี่ย
ๆอ่า
มีทางเลือกในการออกรถได้ง่ายขึ้น
ถูก โอ้ยคนค้ำบางทีหายากกว่าทองอีกนะเงินดาวมีแล้วอ่ะมีเงินดาวแล้วแต่ไม่มีคนค้ำ
นะครับ หายากหายาก เงินดาวเงินดาวมีแต่ไม่มี มีคนค้ำหนียากลำบากใช่
เหนื่อยใช่เหนื่อยบางทีเพราะเรื่องจากเอ่อการเงินเขาไม่แน่นหรือเรื่องของอ่า statement อะไรมันไปไม่ได้ดูไฟแนนซ์เขาดูแล้วแบบเอ้ยมันมันยังไม่ไม่ผ่านข้อข้ออนุมัติจากเครดิตนะ
อ่า ใช่ครับ
เลยต้องมาใช้ระบบการเนี่ยอ่าแคมเปญพิเศษเข้าช่วยเพื่อร่วมค้ำประกันถูกไหม
ถูกครับผม
อ่าแต่จะมีเงื่อนไขนิดหน่อยมีพวกค่าธรรมเนียมมีอะไรดอกเบี้ยที่ปรับมานิดนึงเพิ่มที่
ใช่ใช่ครับ
เหมือนเราไปจ้างเขาค้ำมาพูดง่ายๆอารมณ์นั้นเลย
ใช่เป็นอารมณ์ประมาณนั้นใช่ครับมันจะเป็นมันจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ถูกต้อง ใช่
ถ้า ตัวโครงการบยศเนี่ย
ครับผม
อนุมัติออกมาแล้วผมบอกเลยว่า
อืม
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ที่จะเตรียมรับรถเลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป
อืมเก้าสิบผมให้เก้าสิบ
ให้เลยเก้าสิบเลย เตรียมรับรถได้เลย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วขนาดรัฐบาลค้ำเลยนะไม่ธรรมดานะไม่ใช่คนค้ำธรรมดานะ
ใช่ใช่ คือต้องบอกก่อนว่า
ครับ
อ่าในในส่วนเนี้ย ถ้าบยศอนุมัติแล้วอ่ะไฟแนนซ์อ่ะเขามองเลยว่าอนุมัติอยู่แล้ว
ครับ ใช่เพราะถือว่าเคสแน่นระดับหนึ่งมาเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะ
เหมือนเหมือนกับคนมีเครดิตมาเลยอะไรประมาณนั้นเลยใช่ครับแต่จริงๆอาจจะมีล่าช้าคือต้องบอกงี้นะว่าอาจจะมีล่าช้าบ้างอาจจะมีนู่นนั่นนี่ที่เราที่เราไม่ผ่านการ
อะไรประมาณนั้น ครับ
การเงื่อนไขการอนุมัติอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็เขาก็จะพิจารณาในในส่วนของคนค้ำ
อ่า
ต่างหากของเขาเอง
ใช่เลยครับ
นะครับ
อ่ะ
คือไม่ยาก
ครับไม่ยาก
ต้องบอก
ก็จบกับอ่าโปรแคมเปญดีๆจากบยสนะครับกระบะพี่มีคลังค้ำเรามาแจ้งเฉยเนาะวันนี้
อืม ใช่ครับอันนี้มาแจ้ง ใช่มาแจ้งลูกค้ามาแจ้งพี่น้องที่ดูอยู่นะครับใครที่ดูดูอยู่ติดตามช่องผมอยู่นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเพื่อคนในครอบครัวของเราหรือเพื่อนฝูงของเราที่อยากได้รถนะครับไปใช้แต่ไม่มีคนค้ำหรือคนค้ำเนี่ยเต็มแล้ว
ถูกต้อง ครับผม
อ่าค้ำเต็มแล้วไม่สามารถค้ำให้ที่ที่เราจะออกรถได้มาปรึกษาเราเรามีทางออกให้
เดี๋ยวจัดให้
ใช่ครับ
อยากซื้อกับแจ้โปรระเบิดนะครับหรืออูโกฟอร์เวิร์ดก็ติดต่อกันเข้ามามาเจอกันที่โชว์รูมได้นะครับโตโยต้าขอนแก่นสาขาชุมแพ
ใช่ครับ ใช่ครับผมพี่อูต้องต้องบอกก่อนว่าตอนนี้รถเรามีโชว์มีเกือบทุกรุ่นเลย
คุณ กับ เฮ้ย มีเยอะมีเยอะมีหลายมีหลาย segment
อ่าตอนนี้มีแชมป์ยาริสคอร์ส
ฮะ
คอร์สอ่าซีคอร์สนะครับไวคอร์สมีหมดล็อกโคมีนะครับ
ถูกกระบะร็อกโคก็มี
แคปมีสี่ประตูมีนะครับผม
ถูก แทบจะ
ตอนเดียวมี
แทบจะทุกแบบ segment ที่เรามี
อ่า ใช่ครับเอทีฟเราก็เพิ่งเอาลงไปเมื่อกี้เพราะมันเต็มแล้วแล้วก็เลยเอาลงไป
ถูกต้องถูกต้องวันนี้คือเราบอกเลยว่าวันนี้เราพร้อมที่จะเอ่อพร้อมส่งมอบแล้วก็พร้อมสู้ทำสัญญาดันให้ผ่านทุกเคสนะครับ เนาะถูกไหม
ใช่ครับ ใครที่ดูอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปไล่ตอบนะครับผม
อ่ามามามาเข้ามาครับมาคุยกันมาสอบถามกันก่อนไม่เป็นไรยังไม่ซื้อไม่เป็นไรมาคุยกับพวกเราก่อนเนาะ
ใช่ครับ อ่ะ นิดนึงพี่อู
จ้า
ต่อเรื่องของตัว เอ ที หน่อย
เออมามามา
ตอนนี้นะครับ เอ ที นี่ออกง่ายนะครับ
อืม ขายคล่องด้วยนะ
ใคร ใช่ครับใครที่ลูกค้าคนไหนนะครับ
ขายคล่อง
ที่เงินเดือนอ่า ถึง หนึ่งจุดสอง เท่าของค่างวดก็สามารถที่จะ
อือฮึ
เซ็นไม่ต้องค้ำได้
ใช่ไหมโอเคใช่เลย
ใช่ครับ ไม่ต้องมีคนค้ำได้
เจ้าบ้านเหมือนกันนะเจ้าบ้านด้วยใครเป็นเจ้าบ้านเรียกค้ำ
อันเนี้ย เจ้าบ้านเลี่ยงค้ำได้มีรถมาก่อนเลี่ยงค้ำได้
อ่าถูกต้องเห็น
แล้วก็เงินเดือน หนึ่ง จุดสอง เท่าของค่างวด ก็สามารถเลี่ยงคำได้
ครับผม อ่า นั่นแหละ
ใน rate ดาวน์ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือถ้ามีเครดิตนะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องถึง ยี่สิบ
ใช่
ดาวน์เท่าที่เท่าไหร่ก็ได้ ถ้ามีเครดิต
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่เลย
ใช่ครับ สองหมื่น สามหมื่นแล้วแต่นะครับแล้วแต่วางดาวใช่ครับแล้วแต่วางดาว
ซื้อคนเดียว ซื้อคนเดียวจบสบายใจเลย
ใครที่ดูอยู่นะครับ ลูกค้าคนไหนที่ดูอยู่สนใจนะครับ ทักผมเข้ามาได้นะครับ
ทักมาทักมาฮะ
ตามช่อง YouTube ได้เลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับ หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับ
ถูกต้อง
ผมก็จะมีอ่าลิงก์ด้านล่างให้อยู่นะครับผม
อ้าวแจ้งแจ้งโปรพิเศษเอทีฟหน่อย ตอนนี้นะครับมี
เอทิฟ
อ่าเป็นไง
เอทิฟตอนนี้นะครับนี่ครับ ดอกเบี้ยศูนย์นะครับ
เออต้องทำยังไงถึงได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผม เงื่อนไขนะครับ ดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนสี่ปี
ไอ
อ่าผ่อนสี่ปี
ยังมีนะยังมีอยู่นะ ชนมอเตอร์โชว์เลยโปรนี้
ใช่ ใช่ครับเหมือนเหมือนมอเตอร์โชว์เลย แล้วก็เราจะมีตัว
ใช่
คือต้องบอกว่าพิเศษ เป็นดอกเบี้ยพิเศษ
พิเศษมาก
แล้วก็พิเศษให้อีก
อ่ามีพิเศษให้อีก
มีพิเศษแล้วก็ยังพิเศษขึ้นมาอีกอ่าในเรื่องของดอกเบี้ย
พิเศษด้วย ใส่ไข่ด้วย นะฮะ
ใครที่ดูอยู่เข้ามาคุยกันได้
อ่า
ใครที่สนใจเข้ามาคุยกันได้ไม่จำเป็น
ถูก ไม่จำเป็นต้องผ่อนสี่ก็ได้
ใช่ครับคือ
ห้าปีหกปีเราก็มีให้ แต่ไม่ใช่ศูนย์นะ แต่มันจะขยับไปนิดเดียวเอง
ใช่ครับพี่อู๋คือลูกค้าคนไหนท่านไหนที่
ครับ
มีแผนที่จะออกรถ
ครับ
ยังไม่ออกในช่วงเดือนนี้ก็เข้ามาปรึกษาเราได้
อ่า เออ ปรึกษาไว้ก่อน
อ่าปรึกษาเราได้ปรึกษาไว้ก่อนได้นะครับเรามี
รุ่นไหนดี
ใช่รุ่นไหนดีอาชีพอะไร
อ่า
เรามีทางออกให้
โอเค
อ่าง่ายไหม
พอพวก ง่ายอยู่ไม่ยาก เพราะพวกเราอืม
คือผม ผมยกตัวอย่างนะ
อือฮึ
กับทางศูนย์เราทำไมถึงว่าง่ายทำไมถึงออกง่าย
อ่าทำไมอ่ะทำไมออกง่ายอ่ะ
ผมเคยเจอมากสุดคือแท็กเจ็ดครั้งเราอนุมัติมาได้นะ
อืม โหดมากเจ็ดครั้งเลยนะ
ใช่ครับแท็กเจ็ดครั้งเราก็ยังอนุมัติมาได้
เอารถออกให้ลูกค้าได้ด้วย
ต้องบอกว่า ใช่ต้องบอกว่าถ้าลูกค้าสู้เราก็สู้นะครับอ่า
อ่า ไม่มีปัญหาไหนที่ไม่มีทางแก้นะครับ มีทางแก้ทุกทางครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
คือถ้ามาถึงเราเป็นมือแรกไม้แรกเนี่ย ยิ่งง่าย
จริงใช่
ใช่ครับ ยิ่งง่ายเลยบอกไว้เลย ถ้ามาเจอเราแล้วปรึกษาเราเนี่ย ผมมั่นใจว่าชัวร์
เนาะ
โอกาสได้สูง
อ่า
ใช่ครับ
ได้ก็รับรถกัน
ถูกครับผม
ไม่ได้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้า <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ได้ได้ได้มาถ้ามาถึงมือเรายังไงเราก็ต้องทำให้ผ่านครับ
เราเราก็พยายามทำให้ได้แหละ อ่าครับผม เดี๋ยวพวก
มั่นใจในฝีมือได้เลย
เดี๋ยวพวกเราพานะครับ ชมรถดูรถพาดูแคมเปญแล้วจบจอก็ส่งมอบกันนี่คือการทำงานของพวกเราเนาะคือสนุกสนุกคุยกันเป็นกันเองนะครับ แบบ
ใช่ครับพี่อู๋คือบางบางทีเราจริงจังเกินไปซีเรียสเกินไปมันก็มัน
ไม่ต้องซีเรียส เอ อ ชีวิตมันจะเครียดไปเนาะ
<laughs> มันจะเครียด
เราก็แบบอ่ามีแบบมาคุยสัพเพเหระกันได้มาแวะทานกาแฟเข้าห้องน้ำได้นะถ้าคุณผ่านไปทางไปเที่ยวอะไรนะเพชรบูรณ์เขาค้ออะไรอ่ะน้ำหนาวอ่ะ
ครับ ใช่ครับลูก ลูกค้าหรือ เอฟ ซี นะครับที่ที่เป็น
เออ
เอฟ ซี เราหรือเป็นลูกค้าที่ติดตามเราอยู่นะครับผม
อ่า
ใครที่ผ่านมาทางนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อรถนะครับ
อา
แวะมาหาเราได้ อยากเจออยากคุยอยากพูดมาพูดคุยเล่นกัน แวะมาได้มาทานน้ำมาเข้าห้องน้ำได้นะครับ
ถนนใหญ่เส้นมะลิวัลย์เลยใช่ไหม?
อ่า เส้นมะลิวัลย์ก่อนเข้าชุมแพนะครับ
อาตรงข้ามกับอะไรครับ?
เจอเราเลยนะครับ โรงเรียนชุมแพศึกษาครับก่อนถึง
สุด ยอด
ไฟแดงนกฮูกนะครับผม
อา ก่อนถึงไฟแดงนิดเดียว
ใครที่ผ่านมาทางนี้นะครับ ที่จะไปเที่ยวน้ำหนาวทางเมืองเลยนะครับภูกระดึงหรืออะไรพวกเนี้ย
แวะมาสอบถามมาดูรถ มาคุยกับพวกเราก่อนได้
ใช่ครับ แวะมาหาเราได้นะครับผม
อา ยังไม่ต้องมาจอง มานั่งคุยก่อนมานั่งคุยขำ
ไม่ใช่มาเล่นคุยเล่นกันไม่ต้องไม่ต้องมาดูรถก็ได้
ๆ
ไม่จำเป็นต้องมาดูรถใช
มาทานกาแฟแล้วก็ เฮ้ยมา
่
อยากมาคุยกับแจ้โปรระเบิดก่อน
อ่ะอยากเจอหน้าอยากเห็นหน้าเราเข้ามาคุยได้
อาพอดีเอ๊ะไปจะไปเที่ยวตรงนี้ แต่ว่า เออ เห็นดูในไลฟ์
ใช่ครับ
ก็เลยมาทักทายหน่อย อย่างเงี้ย
ใช่เราแนะนำให้ได้นะสถานที่เที่ยวแถวเนี้ย
โอ้ดีใจๆ ใช่ไหม?
เพราะว่าเราก็ไปกันมาหมดแล้ว
อาถูกต้อง
คือต้องบอกงี้ว่าเราทำงานเนี่ยเราออกนอกพื้นที่อยู่แล้วเราก็จะเจอสถานที่ต่างๆอ่า
ถูก ถูกไปส่งมอบเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะขับไปส่งน้ำหนาว
ใช่ครับ
ขับไปส่งตรงนี้ตรงนั้น
ไปส่งน้ำหนาวบ้างไปทำสัญญาบ้างเงี้ยเราเจอเราเจอสถานที่เยอะ
ใช่
ใครที่อยากเข้ามาคุย
ใช่
อยากเข้ามาเล่นด้วยอย่างเงี้ยก็เรียนเชิญเลยนะครับ
คือพวกเราบริการแบบบ้าน ๆ แต่จริงใจอะนะครับ ก็คือช่วยเต็มที่นะครับ
ใช่ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เราไม่ต้องการให้คุณมาเลี้ยงข้าว เลี้ยงอะไรเรา ไม่ต้อง เราต้องการให้คุณมาหาเรา มาคุยเรื่องรถก็พอ เราก็ดีใจแล้ว
ไม่คุยรถก็ได้
ถูกไหม เอาคุยเรื่องอะไรก็ได้
อืมมาเล่นมา
เรื่องกาแฟอะไรอะไรก็ได้
มาเจอหน้ากันก็ได้คุยเล่นคุยหัวกันก็โอเค
คุยหัวกัน อา
คือต้องบอกก่อนว่าผมเคยมีลูกค้าท่านหนึ่งที่เขาเหมือนเป็น เอฟ ซี เรานะครับ
อืม
อ่า ลูกค้าเนี่ยขับรถมาจากโคราชเลยนะ
เฮ้ย
เพื่อที่จะมาซื้อรถกับผม
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับ?
จริงครับผม
เฮ้ย อันนี้
อันนี้เรื่องจริงแล้วก็เอาสี่ประตูด้วย
สุดยอดเลย อืม
ผมก็คือลูกค้ามาขนาดเนี้ย ผมก็วิ่งไปบ้านลูกค้าเลยนะ ที่โคราชเลยนะ
ตอนไปส่งเหรอตอนไปส่งเหรอ?
ไม่ได้ไปส่ง
ตอนทำสัญญา
ตอนไปทำสัญญาใช่ครับ
โอ้โฮ
คือวิ่งไปบ้านคืออยากไปเล่นด้วย อยากไปคุยด้วยใช่ครับ
อา ไปรู้จักไปอะไรอย่างเงี้ยอาๆไม่ธรรมดา
ไปทำความรู้จัก แต่ว่าลูกค้าอยากมารับรถที่โชว์รูมค้รับ
โอ ดี ๆ ๆ ๆ
ก็เขาก็เลยมารับรถที่โชว์รูมนะครับก็เลยมารับที่นี่
เฮ้ยสองร้อยกว่าโลเลยนะ ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่ลูกค้ามาจากโคราชเลย
นี่
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งลูกค้าอยู่อ่าหนองคาย
หนองคายด้วย
ใช่ครับหนองคายเนี่ยมาซื้อ
เมืองพญานาค
ใช่มาซื้อรถกับผมอ่ะ
ไฮ่ยะ
คือมันมันมีหลายหลายหลายเคสนะแต่ว่าเคสแบบเนี้ยมัน
ครับ มันเป็นยังไง?
จะเรียกว่าไงเหมือนเป็น เอฟ ซี กันอะ
อ๋อ
พอเจอเราผ่านช่องทาง YouTube ก็ติดต่อเรา
อา
ติดต่อเราผ่านช่องทาง
ๆ
YouTube ก็ add ไลน์คุยกัน แล้วก็ไปเล่นบ้านก็ไปเที่ยวบ้านเนี่ย
อ๋อเออ ๆ
คือเราเราไม่ได้มองข้ามว่าเป็นลูกค้าอยู่ไกลเราไม่ไป
อา ไม่ๆ
อ่าให้ไปซื้อที่อื่นไม่ครับ
ๆถือว่า ถือว่าเราเป็นพี่น้อง
ไกลสุดที่ผมไปส่งนะครับ
ที่ไหนครับ?
รังสิต
นี่คุณไปบุกถิ่นผม ถิ่นเก่าผมเลยเหรอ
<laughs> รังสิตเลยนะ
ไม่ธรรมดานะ คุณไปถึงรังสิตเลย
อันนี้คือไปไกลสุดนะครับ แล้วก็รังสิตนี่เคยไปสามครั้งนะครับ
ครับ โอ
ที่ที่ไปส่งรถกัน
้ โว้
นะครับถือว่า
ไม่ธรรมดา
เป็นลูกค้าที่ ติดตามเรามาก่อน แล้วก็เหมือนกับเป็น
อื ม
เอฟ ซี
เออ
ด้วยนะครับก็
ๆ ๆ ๆ
ลงคลิปไหนเขาก็จะดูนะครับ
นี่เห็นไหม
ก็นี่แหละ ผมอยากจะเรียนแจ้งว่าโปรโมชั่นของเรามันไม่ได้ต่างจากที่อื่นนะครับอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
อือฮึ อืม
ในเรื่องการบริการ อันนี้ไม่ได้ว่ากันที่อื่นก็อาจจะดีเหมือนกัน
โอ้
แต่ผมมั่นใจในตัว โชว์รูมของเราแล้วก็บริษัทของเรานะครับ
ว่าเรามีการดูแลที่ดี
แล้วก็ตัวผมเองด้วยใช่ บริการดีเป็นเซลล์
เป็นกันเอง
อ่า ใช่เป็นเซลล์เป็นกันเองก็บอกเลยว่าถ้าไป search ใน Toyota Motor ขึ้นเลยห้าดาว
นั่นไงเห็นไหมชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่าขึ้นเลยห้าดาว
ชื่อจริง ชื่อนามสกุลหน่อย
อนุชาวงเสนาหรือพิมพ์เบอร์โทรผมเข้าไปนะครับ
เฮ้ย เจอใช่ไหม
เจอครับผมเจอแน่นอน
เห็นไหมเป็นเซลส์ระดับ ห้า ดาวเลยนะเออ
ใช่ ของพี่อูนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามช่องพี่อูหน่อย
ครับ
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่พี่อู
ตอนนี้วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน
โอ้
แล้ว ตอนนี้กำลังจะเข้า
เยอะนะ
อยู่ ถือว่าได้อยู่ใช่ไหม?
คือคือถ้าหนึ่งหมื่นเนี่ย ถือเป็นอาชีพยูทูบเบอร์ได้นะครับผมถ้าถ้า
อาใช่ ๆ ๆ
ถ้ามีผู้ติดตามหนึ่งหมื่นคน เขาจะเรียกเป็นอาชีพยูทูบเบอร์ได้เลยนะครับผม
เออใช่ผมจำได้มีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงโควิด ที่เขาจะมีว่าถ้าเกิดเกิน Subscribe หนึ่งหมื่น Toyota Motor จัดว่าให้เป็นลูกค้ายูทูบ และสามารถซื้อรถอะไรได้นี่แหละ ผมจำได้ว่ามันเออนั่น
ได้ครับได้เป็นอาชีพยูทูบเบอร์ได้เลยนะครับ
คือเออผมว่าตอนนั้น เฮ้ยนี่ถือว่ามันเป็นกำเนิดใหม่
เพราะว่ามี มีรายได้มีรายได้คือต้องบอกก่อนว่า
ครับ
พันหนึ่งพันคนเนี่ยมันก็มีผู้ติดตามได้แล้วแต่ว่าชั่วโมงมันก็ต้องถึง
ครับผม อาๆ
ชั่วโมงมันต้องต้องถึงสี่พัน
ใช
ชั่ว่โมงในเรทของเขาครับ
อาใช่ถูกๆครับ
แต่คราวนี้หนึ่งพันเนี่ย เราไม่รู้ว่าบางคนเนี่ยมีผู้ติดตาม
อืม
หนึ่งพัน ก็จริงแต่บาง
ชั่วโมงยังไม่ถึง
บางคลิปอ่ะ
อา
บางคลิปเขาแตกเป็นล้านไงพี่
อ๋อ
ก็เพิ่งแตกอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งแตกเดือนเนี้ยผม
เออ ๆ ๆ
ถือว่ามีรายได้จาก YouTube ได้อ่า
อา ถูกต้อง
คราวนี้แต่หลักๆเลยนะครับรายได้ที่ชัดเจนแล้วก็สม่ำเสมอนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปนะครับ
ครับ
เราตีเป็นอาชีพยูทูบเบอร์ได้
อา เอามาเสริมได้นะ มีรายได้เสริมด้วยนะเพราะว่ามันทำธุรกรรมในนั้นได้หมดเลย
อ่าได้ได้ก็มี
เพราะมันมีแจ้งหมดเลย
ใช่ครับ คือคือบางคนเนี่ยบางลูกค้าบางคนเนี่ยหรือบางท่านเนี่ย เขาอาจจะมีงานประจำของเขาอยู่แล้วแต่งานประจำของเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เงินเดือนเยอะแต่เขาก็ทำปกติของเขา
ใช่ อืม ใช่
กลับมาบ้านเขามีการทำช่อง YouTube หรือทั้งช่องทางออนไลน์อะไรก็แล้วแต่
อืมใช่
เขามีรายได้จากตรงนี้ก็สามารถออกรถได้เหมือนกัน
โอ้ นั่นแหละ เห็นไหมล่ะ
อ่าก็เป็นอะไรรายได้เสริมได้เหมือนกันนะครับ
มันเป็นช่องทาง ถูกต้อง
ใช่อันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมของพี่อูอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
เกือบ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้ว ใกล้แล้วเนี่ย
อ่า
อีก สองสามร้อย คนถึงแล้ว
โอ้เยอะกว่าผมเยอะเลย
อา ไม่เป็นไรถือว่าค่อย
ของผมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่
ๆตามกันไป
แปดพันหก นะครับผม
เฮ้ยไม่ธรรมดาใกล้หมื่นแล้วเดี๋ยวผมจะรอดูเขาถึงหมื่นนะครับเดี๋ยวเราจะรอดูจะเดี๋ยวจะมีฉลองกัน
อ่าก็ เราก็จะไล่ไปให้ถึงแสนนะ ต้องพูดจริงๆว่า
อ่าต้องทำ
ต้องทำต้องทำเรื่อยๆใช่ครับ
เราต้องทำไปเรื่อยๆครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอหน้ากันเรื่อยๆครับเพราะเราจะมีการมาแชร์เดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นรถโมเดลใหม่ change โมเดลอะไรเราจะมาคุยมาเล่าให้สู่กันฟังวันนี้แค่มาสรุปในช่วงของงานมอเตอร์โชว์ให้ฟังว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้โตโยต้ายังขายดีเหมือนเดิมไหมและตัวผลิตภัณฑ์เรายังมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราก็จะพยายามมานำสื่อเสนอเนาะ
ใช่แล้ว แล้วก็อัปเดตข่าวสารเรื่อยๆ อย่างที่ผมบอก
บคสบยสบคส
บยศ
บคส
อ่า
อ่า
โปรแกรมบยศ
บยสครับ
ก็คือโครงการตอนนี้ที่เข้ามาช่วยค้ำให้ลูกค้า
ใช่ใช่
คือไม่มีคนค้ำก็ใช้โปรแกรมนี้ได้
อย่าลืมนะโปรแกรมนี้มาแล้วนะเพราะว่ามามาเสนอใส่ในช่วงมอเตอร์โชว์พอดีครับ
ใช่ ปรึกษาเราได้นะครับผม คือมันออกมันออกได้ง่ายนะ ต้องพูดอย่างนี้
อ่า
ถ้าบยศอนุมัติ
ครับ
คนค้ำมาแล้วเนี่ย โอกาสรับรถเนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ถูกต้อง
อ่า ตัวนี้คือไฟแนนซ์เขาก็จะอนุมัติตามเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเลย
หาวันหา หาเลิกรับรถได้เลยถ้าเกิด
ใช่ครับ
ทางบยสอนุมัติมาแล้ว
ถูกต้องครับพี่อูอันนี้คือสำหรับลูกค้าที่ไม่มีคนค้ำนะครับไม่มีคนค้ำจริงๆ
ใช่ไหม อ่า โอเค
ก็สามารถเลือกใช้นี้ได้
ครับผม จัดไป
โอเค ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะขอลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีอัปเดต อะไรยังไงนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้นะครับผม
ได้เลย
ยังไงวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครัับเจอกัน
บ ก็ได้นะพี่อู
เจ๋งเลยล่ะ
อืม
ปิดไฟพี่หน่อยเถอะ